สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องเอ้ย วันที่ถ่ายอยู่นี้ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดฤดูใบไม้ร่วงก่อน คือหน้าหนาวนี่คือเดือนธันวาเนาะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายอยู่นี่ก็คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงทรายก็เลยแบบว่าจะเอามาลงให้ทุกคนดู วันนี้เข้าไปที่เมืองฮาโรเกตนะคะ เป็นเมืองเพื่อนบ้านที่ใกล้กับเมืองที่เราอาศัยอยู่ ขับรถประมาณ 20 นาทีได้จ้ะ มาทำธุระเนาะพี่น้องคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงของเมืองฮาโรเกตมาฝากทุกคนค่ะ เมืองฮาโรเกตนี้ถือว่าเป็นเมือง posh นะคะพี่น้องคะเนาะ เมือง posh posh ก็คือไฮโซผู้ดีอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องเนาะ แต่มันก็ความรู้สึกของเราก็เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละจ้า แต่นี่คือเหมือนกับการพูดคุยของคนที่นี่นะคะ ถ้าถามว่าเธอมาจากเมืองอะไร มาจากฮาโรเกตนี่เขาจะคิดว่า โอ้โห ประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่แบบว่า จุดที่ไฮโซ จุดที่ไม่ไฮโซ จุดที่อะไรเหมือนทุกเมืองนั่นแหละพี่น้องขาเนาะ อันนี้พูดถึงแล้วว่า property แล้วก็การที่แบบว่าน่าอยู่ เมืองที่เป็นเมืองน่าอยู่ไหม หรือว่าราคาสินค้าแพงไหม ราคาบ้านที่อยู่อาศัยแพงไหมเนี่ยนะพี่น้องคะ ของเมืองฮาโรเกตนี่ค่อนข้างจะถือว่าแพง เพราะเขาขึ้นชื่อว่า posh เหมือนที่ทรายว่า สวยงามมากพี่น้องคะเนาะ ทรายชอบมากเลยในฤดูใบไม้ร่วง ฤดูไหนทรายก็ชอบหมดนั่นแหละจ้า ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ใบไม้ร่วงๆนี่ค่ะ สักหน่อยเจ้าหน้าที่ทางการเขาก็จะมันแบบว่ามันจะมีเครื่องดูดเนาะค่ะ เขาไม่ค่อยปล่อยไว้ถ้าเป็นอยู่ในเมือง แต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านนอกเราปล่อยไว้เป็นปุ๋ย อันนี้เขาก็จะมาดูดแล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักพี่น้อง ใบไม้ร่วงนี่คือเป็นฤดูที่สามีโปรดมากที่สุดเนาะ แต่ว่าทรายนี่โปรดทุกฤดูเลยค่ะ ที่นี่มันสวยทุกฤดู ถ้าเป็นหิมะขาวก็สวยไปอีกแบบพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะ เอาทางนี้ก็สวยคือกัน <laughs> พูดเล่นนะพี่น้องคะ มาเดินคนเดียวเพราะว่าคุณสามีเขาไป meeting คือประชุมเรื่องเกี่ยวกับคนที่อยู่อาศัยแฟลตของเราที่เขาให้คนเช่านะคะ มันมีแฟลต 1 แฟลต 2 แฟลต 3 แฟลต 4 แล้วก็แฟลตใต้ดินอย่างนี้ค่ะ คนที่เป็นเจ้าของมากัน เพราะว่ามีการทำนั่นทำนี่เนี่ยนะพี่น้อง ทรายก็เลยออกมาเดินดูชมบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนดู เห็นไหมพี่น้อง กระรอก กระรอกหรือกระแตเขาเรียกแบบน่ารักที่นี่ แบบว่าเห็นบ่อย แบบว่าทรายก็ยังมีความตื่นเต้น พวกกระรอกกระแต พวกกวาง พวกกระต่าย พี่น้องจ๋าเนาะ นั่นแหละ ใครชอบบ้างยกมือขึ้น สำหรับทรายนี่ชอบจริงๆเลยค่ะ เดินดูอากาศมันไม่ค่อยหนาวจัดนะคะ ในช่วงตอนวันที่ทรายถ่ายเนาะค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงของการปรับเนาะค่ะ เข้าเดือนธันวาหน่อยแหละถึงจะหนาวจัดๆพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็คือ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหมายถึงอุณหภูมินะคะ วันนี้ก็หนาวอยู่แต่ไม่ได้หนาวจัดนะพี่น้องคะ เนาะ เอาบรรยากาศทั่วๆไปของฮาโรเกตมาให้ชมค่ะ แต่ไม่ได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ ทั่วๆไปตามที่เราเดินชมบรรยากาศค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ บาย